โอเคสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับการรีวิวปากกากันอีกรอบนะครับ ผมหายไปนานมากๆ เพราะว่า ช่วงนี้บ้าไฟฉายแล้วก็มีดนะครับ จะรีวิวไฟฉายแล้วก็มีดเยอะหน่อยมา เดี๋ยวเรากลับมาที่ปากกากันนะครับ อ่า เจ้าสามด้ามตรงหน้านี้นะครับ เป็นปากกา ยี่ห้อจินโฮนะครับ ถ้า อ่าหลายคนได้ยินนะอาจจะสงสัยว่าจินโฮคือยี่ห้อของอะไรนะครับ มันเป็น ปากกายี่ห้อของจีน เป็นปากกาจีนนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นปากกาจีนที่มีคุณภาพก็ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การผลิตของจินโฮเนี่ย อาจจะไม่ได้เนียบทุกด้าม แต่ว่าปากกายี่ห้อนี้ผลิตมาให้สำหรับนักเรียนใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกหน่อย อย่างสามด้ามตรงหน้าเนี่ยนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว สีเทาเนี่ย ก็ถ้าเกิดสั่งซื้อจาก เว็บ อันนี้ผมสั่งจาก Shopee นะ ก็ สั่งมาจากประเทศจีนนั่นแหละ มันอยู่ที่ด้ามละ ยี่สิบสี่ บาท ส่วนตัวนี้จินโฮเหมือนกันนะครับ แต่สั่งในไทยก็อยู่ที่ราคา แปดสิบ บาท อันนี้ใจร้อนไปหน่อยก็เลยเอา เอา เอามาเล่นก่อนตัวหนึ่งฮะ แล้วก็สามตัวนี้ก็ตามมาทีหลัง ทีนี้เจ้าสามตัวตรงหน้านี้มันเป็นจินโฮรุ่นเก้า รุ่น เก้าเก้าสอง นะครับ อันนี้ยังมีบาร์โค้ดติดอยู่นะฮะ รุ่น เก้าเก้าสอง คือตัวเนี้ยถ้ามองภายนอกเนี่ยมันค่อนข้างจะดูหรูหราเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ กลไกมันเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็ระบบระบบ ของปากกาหมึกซึมตัวเนี้ยฝาเนี่ยอย่างแรกฝาเนี่ยให้มาเป็นฝาที่แบบว่าดูดีมีระดับเลยก็คือใช้หมุนเพื่อเปิด นะครับ หมุนเพื่อเปิดฝา ไม่ใช่แบบว่าปากกาที่แบบ ป๊อกแป๊กอะ ดึงดึงเพื่อเปิดดึงออกเลยอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นเป็นเกลียวหมุนมาก็ ก็โอเคแล้วในในในคุณในการออกแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวด้านในปากกาเนี่ย ระบบสูบหมึกอะเป็นระบบเดียวกับ Lamy ระบบเดียวกับ Lamy Safari All Star หรือว่าพวก Lamy Studio เนี่ยระบบเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณหัวตรงนี้นะฮะมี O-ring มาให้ก็คือว่า O-ring ตัวนี้มี ข้อดีเวลาเรา สวม ด้ามปากกากลับเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้การหมุนยึดหมุนล็อกเนี่ยมันแน่นขึ้น แล้วก็หัวปากกาตัวนี้นะครับเป็นนิบขนาด F แล้วก็ลายในนิบเนี่ยมันจะเป็นรูปรถม้า คือโลโก้ของปากกายี่ห้อจินโฮเนี่ยจะเป็นรูปรถม้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ปากการาคา ยี่สิบสี่ บาทนะครับมันจะ เขียนดีแค่ไหน นะ ไม่จะไม่เขียนเป็นคำพูดนะการเล่นทดสอบ ปากกาที่นักรีวิวปากกาทั่วโลกเขาใช้กันก็จะมี อย่างแรกนะครับแปด ที่คือน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะไหลต่อเนื่อง
ไม่เห็นแล้ว
นะครับ แล้วก็
เจ้าเหอะ
ฟีดป้อนหมึกออกมาค่อนข้างจะสม่ำเสมอ ส่วนการเขียนแบบ reverse เนี่ยก็คือพลิกพลิก พลิกตัวนิบปากกาขึ้นมา ก็เขียนได้นะครับ แต่ว่าหมึกจะออกมาไม่สม่ำเสมอ ก็เดี๋ยวลองทั้งสามด้ามเลย ใช้น้ำหมึกสีเดียวกันหมดนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน ก็ไม่มีปัญหานะครับ เขียนทั้งสามด้ามเนี่ย เขียนคุณภาพใกล้เคียงกันทุกด้ามนะครับ ถ้าอย่างที่บอกครับ ถ้ามอง ผิวๆ โดยที่ไม่ต้องรู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ ดูเป็นปากกาที่หรูหรา นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามาก เพราะว่าตัวด้ามเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งด้ามเลยนะครับ มีส่วนของโลหะก็คือแค่ตรงคลิป ตรงนี้ที่เดียวที่เป็นโลหะ ตรงอื่นเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ตรงที่เป็น
เออน่าเกลียด
แหวนสีเงินเนี่ย
ขวดละสิบห้าบาทไม่มีปัญญาซื้อ
นะฮะ อันนี้ก็ ลองหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพงเลย jinhao เก้าเก้าสอง